สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายโยจากช่องแชมป์ ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ หลังจากนายโยมาแต่วังหินเนาะครับเนาะ วันนี้ไปตัดหญ้ามาให้งัวเนาะครับเนาะ พี่น้องทั้ง บ้านยังเกาะ
น้องเขากำ
บ้านน้องเขากำครับเป็นโทษจับให้มาผสมงัวสมผสมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เห็นงัวเพิ่นใหญ่เพิ่นงามเลยไทยพี่ให้น้องเมืองครับ ซึ่งบ้านน้องเขากำนี่อยู่ห่างจากบ้าน นายโยประมาณสิบกิโลครับพี่น้อง ผสมเรียบร้อยแล้วครับเห็นงัวงามเลยไทยพี่ให้น้องเมืองครับ ใหญ่แห้งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของงัวเพิ่นครับลุงยังก่อ
ลุงอ่อน
ลุงอ้อนครับพี่น้อง งัวงามเลยไทยพี่ให้น้องเมืองครับ ไอ้มันในลูกจักตัวแล้วครับลุงนี่
ครับตัวนี้ได้ลูกได้ขั้นมันมันบ่เสียกับลูกสองตัว
ลูกลูกสองโต้ตัวหนึ่งลูกมันออกมาพิการ
ครับ
โอ้ครับ ใหญ่แห้งครับพี่น้องหรือไทยพี่น้องเมืองครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นอ่า บ้านเฮาเอิ้นงัวหูเนาะ
ของบาซิน
หรือว่าเพิ่นเอิ้นงัวฮินดูบราซิลครับพี่น้อง
ดูบาซิน
โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้อง เพิ่นมีทั้งเบิดห้าโต้ครับ คุ้นแห้งบ่ครับลุงนี่
ครับครับคุณแม่ เรื่องหากบ่หากเชื่อง
รูปได้ เอ้ยรูปได้ใหญ่แห้งครับพี่น้อง นี่ครับงัวฮินดูบราซิลครับแต่ก่อนราคาดีแห้งครับซุมื้อก็ราคากะ ก็ดีอยู่ครับแต่บ่คือแต่ก่อนปานใด ครับพี่น้อง อ่าโครงสร้างใหญ่ครับลักษณะงัวฮินดูบราซิลครับ บางคนเพิ่นก็เอางัวบราหมันมาผ่าครับ เพื่อให้มันมีกล้ามเนื้อเพิ่นก็สิลดอ่า หูมันลงจักหน่อยเพิ่นว่าบางคนนะครับ งัวฮินดูบราซิลถ้าเกิดว่า อ่าบางโตนะครับที่หัวนมมันใหญ่ครับบางเทื่อมันก็ลูกอาจจะกินนมยากนะครับบางโต คือหัวนมสิใหญ่อยู่แล้วถ้าคลอดออกมาปุ๊บ หัวนมก็สิใหญ่แห้ง นี่ก็คือข้อบ่ดีอันหนึ่งของฮินดูบราซิลครับข้อดีก็คือโครงสร้างใหญ่ครับโตใหญ่แข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ลูบได้จับได้ เฮ็ดเกษตรไว้ทุกอย่างครับปลูกพริกกับปลูกครับเลี้ยงปลากับเลี้ยงครับ เมืองตื้นอีกบ่ครับลุง
เอาไปเบิ่ง
เดี๋ยวจะพาเมืองตื้นอีก นี่ครับลูกเพื่อนครับลูกงัวโตวังหันครับพี่น้อง อ่าจักปีแล้วครับลุงนี่
สองปีครับ
สองปีเราครับยางใหญ่ครับ เซิงบ่ทันเป็นเนาะ
ครับ
เซิงบ่ทันเป็น
สมมันเป็นสมมันเป็น
อ๋อพ่อใดก็ลุงนี่
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งแล้ววะครับ โอ้ยางงามยางใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่แหละครับมาเห็นงัวงามก็เลยถ่ายพี่ให้น้องเมืองครับ รูปได้งัวแล้วคุณคุณทุกโตบ่ลุง
ครับคุณลูกโตครับ
คุณทุกโตเราจับได้รูปได้เลี้ยงงัวดีแฮงครับเลี้ยงงัวแบบ อ่าแบบปานนีตเลยครับนี่บ่มีบ่มีจอยเลยครับพี่น้อง โอ้ยใหญ่แฮง
หัวอาหารหัวอาหารก็บ่ค่อยได้กินดอกเพราะว่าหัวอาหารนี่ โดยมากปล่อยเป็นธรรมชาติหลายกว่า
หัวอาหารก็บ่ค่อยได้กินแล้ววะส่วนใหญ่กินหญ้าตามธรรมชาตินี่ล่ะครับ อาจจะเสริมบ้างนิดๆหน่อยๆอืมจะเสริมนิดหน่อยครับบางเทื่อก็บ่มีเสริม
ครับ มีเสริม
ส่วนใหญ่บ่ได้เสริม
ส่วนใหญ่บ่ได้เสริม
<laughs> นี่ครับ เห็นงัวงามในไทยพี่น้องเมืองครับพี่น้องเดี๋ยวไปเมืองอีกเนาะ
นี่ลูกที่ว่าแม่ผสมกับอาหาร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกกู <laughs> นี่ครับอีกอ่า
ลูกของจุดผสมบัติ
เป็นลูกโตที่นายโยผสมให้เพื่อนองหันครับ
ตัวแรก ครับเป็นลูกแรกคนนั้นต้น
ลูกแรกเพื่อนครับ ลูกแรกของต้นนายโยสมครับ คุณแม่เพิ่นพูดกินหญ้าอยู่พุ่นครับพี่น้องพูด พูนครับโมเมนต้นนายโยไทยที่แรกได้หุ่นแม่เพิ่น เป็น ซี วาย ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องอย่างงามเลยครับ นี่ครับ มันว่าเราเลี้ยงงัวเลี้ยงช้างเพราะว่าเรามาเห็นเราเลยถ่ายพี่น้องเมืองครับอุ้ยอุ้ย <laughs> นี่ครับพี่น้อง อย่างงามเลยครับ ยามนั้นเรากระปูบักพริกแล้ววะ ไก่สิกาเบี้ยพริกแล้วบ่ลุง
ใกล้สิลงใกล้แล้วครับเดี๋ยว
บ่กาเดือนใดปกติ
สิ้นเดือนสิ้นสิ้นเดือนนี้ครับสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี่แล้วก็กะ
สิ้นเดือนนี้ก็ลงมือ
กาเบี้ย
ลงมือกาละเม็ดแล้ว
อืม ปลูกทุกปีเนาะบักพริกเนาะ
ครับปลูกทุกปี
ปลูกทุกปีแล้ววะ
ปลูกทุกปีเว้นบ่ได้คือมื้อปีใดเว้นก็คือบ่มีเงินใช้
<laughs> พี่ได้เว้นมันมีเงินใส่แล้ววะ
<laughs> บ่แต่ว่าบ่ได้ใช้แต่ว่า
อืม มันถ้าไปปลูก ปลูกเดือนใดบัดนี้เฮากะ
เกือบ กันยา
ประมาณกันยาปลูกเนาะแล้ววะ
ครับ กันยาปลูกแต่ว่าปีนี้แต่ว่า
แล้วสิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้ก็เริ่มกล้าแล้วเนาะ
ครับปีนี้สิเริ่มเอาสิเริ่มลงมือกล้าแต่ว่าปีนี้สิเอาแต่ต้นต้นปีนี้จักหน่อย
อ๋อ อ๋อเจ้าแต่ต้นปีแล้ววะ
ครับเพราะว่าปลายปีมาเนี่ย ขึ้นราคาดีแต่ว่ามันขายหน่อยเทื่อ
อ๋อคันแต่หัวปีสิราคาดีแล้ววะ
ครับแต่หัวปีราคาดีแต่ขายหน่อยเทื่อแต่ว่าถ้าปลูกต้นต้นปีนี่มันได้ขายหลายเทื่อ
ต้นปีได้ขายหลายเทื่อแล้ววะครับบรรยากาศฟาร์มเพิ่นโอ้บรรยากาศสวนเพิ่นครับ ไร่นาเพิ่นครับพี่น้อง อืมครับพี่น้อง เขาก็กำลังเขียวงามครับแต่ว่าอ่า
ว่า
บ่มีน้ำครับพี่น้อง
น้ำมันนี่
<laughs> ช่วงนี้ ฝนทิ้งช่วงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพายิ้มยางไปเมืองทั้งสาเนาะเอาลุงเนาะ
ครับ
นี่ครับของงัวครับอยู่ให้อยู่หน้าครับพี่น้อง
มันเลี้ยงธรรมชาติ เออเลี้ยงธรรมชาติ
ของงัวก็ถือว่าอ่า ดีครับดีใช้ได้ครับแต่ แข็งแรงครับ ครับอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง ข้างหลังเป็นสาครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ
ผ่ายาง
อ๋อนี่ครับนี่คือโรงเรือนไว้สำหรับเพาะต้นกล้าพริกครับ เพิ่นเฮ็ดโครงเหล็กแบบอ่า เอิ้นว่าหยังแบบมาตรฐานเลยครับบ่ต้องเฮ็ดใหม่ถ้าเอาใหม่เฮ็ดต้องเฮ็ดทุกปีเนาะ
ครับไม่เฮ็ดทุกปี พวกเล็กเฮ็ดไม่เลิกถึงเวลากาเขาจงค่อยเอาผ้าสแลมเอาผ้ายางมาปิดกันฝน
นี่ครับ ถึงเวลากล้าเราผ่าย่างผ่าแสลมกันฝนครับนี่พี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดแบบมาตรฐานไว้เลยครับบ่ใส่เหล็กเลยครับ บริเวณนี้ก็เป็นเพิ่นปลูกผักสวนครัวครับนี่ อาผักใบกะเพราครับ
นี่กะเพ่รา กะเพราตะไคร้
ผักอีตูไทย
คือไข่
<laughs> พุ่นก็เป็นสามีป้าหยังแน่ลุงนี่
มีปลาธรรมชาติก็ปลาช่อนปลาดุกนี่แหละ
ปลาธรรมชาติเนาะ
ครับปลาธรรมชาติ
พุ่นครับพี่น้อง ผักเขียบปลูกอ้อมเลยครับพูน นี่ครับพี่น้อง นี่คือพื้นที่สำหรับ
การ
อ่าเพิ่นสีไว้แต่ปลูกพริกครับนี่เป็นยังเป็นคู่คู่อยู่คู่เก่าเพิ่น อย่างน้อยเพิ่นก็ไถแล้วครับ ครับพี่น้อง บริเวณรอบๆมีที่ต้นอ่า
นี่บักม่วงบักเขียบบักนานา
อ่าบักม่วงครับว่า บักเขียบครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวพายเมืองไกลๆครับ นี่ครับพี่น้อง บักเขียบครับ นี่ครับ อ้อมเลยครับ นี่ครับบักเขียบครับเป็นหน่วยเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ครับบักฮุงก็มีครับ ครับพี่น้อง นี่ครับบักฮุงเพิ่นครับเพิ่นว่าบักฮุงติงเพิ่นว่าครับหน่วยดกแห้งครับพี่น้อง โอ้ครับ ข้างหลังอันเป็นบักทั่วครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับเป็นตะมวนครับพี่น้อง เห็นง่วงงามก็เลยถ่ายให้พี่น้องเมืองครับถ่ายบรรยากาศในฟาร์มน้ำครับพี่น้อง อยู่แบบพอเพียงครับ ครับพี่น้อง
ระบายอย่างเป็น
อ่านี่ครับผู้ก็มีครับพี่น้อง
ตลอดปีตลอดนี่นะ
นี่ทางเขาครับพี่น้อง ทางเขามา ครับตัวนี้ ข้างๆก็เป็นอ่า ที่หน้าครับ นี่ห่างจากบ้านเป็นกิโลครับนี่หน้าเรา อันนี้กล้วย กล้วยหยังก็ลุงนี่
กล้วยสมกล้วยหอมกล้วยคล้ายๆคือหอมหอมสมแต่ว่าผมบ่รู้ชื่อแต่ว่าพันธุ์มาจากของในหลวงคือกันนี่ล่ะของ
กล้วย
ประเทศ
กล้วยหอมสมแล้ววะ
หน่วยสุกหลายสิงาม
โอ้ยดกแห้งครับ นี่พี่น้อง
นี่ผมผมคนปลูกกล้วยบ่ดกแต่ว่ามาปลูกกล้วยตัวนี้มันดก
อืมครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ห้างมดแดงครับมดแดงก็เลี้ยงแล้ววะ เลี้ยงหมดทุกอย่างพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง
แต่ก่อนเลี้ยงกบตึกเลี้ยงทั้งกบทั้งนี่ล่ะทั้งปลา พวกปลาในบ่อบ่อน้อยๆ
แต่ก่อนเลี้ยงฮอดกบแล้ววะครับพี่น้องความสุขครับแบบบ้านๆครับอ่าแบบพอเพียงครับพี่น้อง
พวกกบ เดี๋ยวนี้
อยู่ใจก็มีความสุขครับแต่ใจเฮาดีครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มน้ำเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ